ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาปลูกผักชีค่ะ ผักชีที่เราเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เองนะคะ ก็ค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็เลยจะมาทยอยปลูกนะคะ พื้นที่เราก็ไม่ได้มีเยอะค่ะ ก็จะปลูกเล็กๆน้อยๆนะคะ ในกระถางบ้างนะคะ อันนี้เราก็จะปลูกในกระบะยางรถยนต์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นกระบะที่เราเคยปลูกผักนี่แหละค่ะ ก็ตากดินไว้ 3-4 วันนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยมีแดดเนาะ ฝนก็ ตกมาอยู่เรื่อยๆอะค่ะ ทำให้ดินที่เราตากไว้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดินนะคะ ไม่แห้งเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะมาปลูกผักชีเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะโรยเลยนะคะ เมล็ดเราไม่ได้บุบไม่ได้แช่ค่ะ เราเก็บไว้ยังไงเราก็โรยไปอย่างนั้นนะคะ ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บไว้เองค่ะ แล้วเราก็ได้ทยอยปลูกอยู่เรื่อยๆนะคะ อาจจะไม่มากค่ะ ปลูกเล็กๆน้อยๆนะคะ พอให้เราได้มีเก็บไว้ทำกับข้าวนะคะ ใส่น้ำจิ้มหรือว่าต้มยำต่างๆอะค่ะ ก็ได้หมดนะคะ พอเราโรยเมล็ดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะกลบดินบางๆค่ะ เราไม่ได้กลบหนามากจนเกินไปนะคะ จนทำให้เมล็ดเขาเน่าอะค่ะ กลบเพื่อรักษาความชื้นนะคะ ให้เมล็ดเขาไม่แห้งเวลาโดนแดดนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้คลุมฟางให้เขาค่ะ ค่ะผักชีของเรานะคะก็ 20 กว่าวันค่ะ เขาก็จะโตช้ากว่าฤดูหนาวนะคะ อันนี้เราปลูกในฤดูฝนเนาะก็พอดีกับ ช่วงผักชีราคาตอนนี้กำลังแพงค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเมล็ดที่เหลือจากโรยกระบะยางรถยนต์ค่ะ เราก็เลยเอามาโรยในกระบะไม้นี้นะคะ ช่วงนี้ผักชีราคาแพงค่ะ ก็โตให้พอดีกับ ช่วงที่ราคาผักชีพุ่งกระฉูดนะคะ ก็ช่วยในการ ประหยัดรายจ่ายได้ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมนะคะ